ยกสูงกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
โอ้ พี่เอก นี่ฮะโอ้ พี่เอกบอกว่ามาทาน มะละกอ นี่ครับผม เจอน้องแฟรงค์นะครับโอ้โหต้มน้ำเพียนะเพื่อนๆ ก็เป็นพวกตับพวกอะไรนี่เราจะต้มให้สุกนะ
แบมือให้ผมดูหน่อย
<laughs> เห็นแล้วนี่ <laughs> บานสวิงนะฮะ
นี่
บ๊ายบายครับผม
เนี่ยหมายเนี่ยพี่เอกบอกว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่หนุ่ม YNP แล้วก็สวัสดี FC พี่หนุ่มด้วยนะครับผมสวัสดีครับพบกับผมเอก BM ครับผม
นี่สวัสดีครับผม <laughs> มานี่ต้องเสียงหัวเราะ
ใช่ก็วันนี้สนุกครื้นเครงแน่นอนครับเพื่อนๆ
คืนเพลง มี แขกรับเชิญ
ใช่ครับผม เรามาบุกบ้านบางหวัน
<laughs> นี่ครับผมมาสวัสดีครับผมน้องเบนครับผมั
สวัสดีคร บ ผมเบนซ์บางหวานนะครับ
นี่ สบายดีนะครับผม
สบายดีครับ
โอ้ FC บอกว่าต้องมาหาน้องเบนนะครับตอนนี้เขาสร้าง
แบบรวมตัวกันสักครั้งเนี่ยพี่หนุ่ม
แม่นเขาสร้างบ้านใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมนี่เรามาแนะนำอีกคนหนึ่งนะครับผมสวัสดี
ได้เลย
สวัสดีครับผมแฟรงค์บางหวันครับ
ครับผมนี่ น้องแฟงบางหวันนะครับพานแฟงเนาะ ช่วงนี้ก็
<laughs> น้องใหม่น้องใหม่ครับผม
น้องใหม่มาช่วยสร้างนี่เนาะโอ้เพื่อนๆดู
ครับผม สร้างบ้าน
เนี่ยเราวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวให้น้องเบนซ์แล้วกันนะพาเราไปชมสถานที่ <laughs> บ้านบางหวันว่าตอนนี้
รีวิวเหรอ
ทำอะไรไปบ้างแล้วครับผม
อันนี้ที่เราทำใหม่ก็คือ เปลี่ยนหลังคาใหม่หมดเลยครับแล้วก็ทำทรงให้ม่
โอ ยกขึ้นมา
ยกสูงกว่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย
โอ้
แล้วก็จะมีย่อหานตรงหน้า
เหมือน อ๋อย่อลง
ตรงหน้านี้ย่อลงมา เพราะว่ามันสูงแล้วมันขึ้นลงลำบากครับ
ลำบากใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวชมข้างในหน่อยครับผม
ได้เลย
โอเคครับนี่แข็งแรงนะครับ ก็ ผมก็เคยมาที่นี่เหมือนกันนะครับตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คือเขาทำใหม่นะเพื่อนๆ ก็อยากจะให้แบบชมแบบนี่ ก็คือแค่ยกตรงนี้ขึ้นเฉยๆใช่ไหมครับ
ยกสูงขึ้นต่อขึ้น
อ๋อ นี่ฮะ ยกต่อขึ้นแล้วก็ข้างในก็ยังคงแข็งแรงนะครับเนี่ยขึ้นมาสองคน ไม่คงเคงเลยนะฮะ
โอ้
แข็งแรงมาก เนี่ย
เพราะว่า
เป็นแคมป์สามารถนอนได้เลยนะ
นอนหาปลาแล้วพี่หนุ่ม
ฮะ
มานอนหาปลากัน
เนี่ยครับผมนอนได้เลยนะ
ถ้านอนแบบแออัดเลยก็4
ก็เห็น
คนน่าจะไหวเลย
สี่คนได้นะ โอ้เพื่อนนี่ครับสามารถมีที่ วาง อุปกรณ์อะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะครับผม ยกขึ้นมานี่ครับว้าว
เสริมใหม่
สวยงามสวยงาม แล้วก็มองไปตรงนี้นะครับโอ้โหนี่ครับ ลึกนะครับผมตรงนี้ <laughs> พลาดล่วงลงไปนี่
ยังไม่ได้ปิดเลย
นี่ครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับว่า น้องๆเขาสร้างกันยังไงแล้วก็ วิธีการสร้างยังไงก็ไปติดตามช่องน้องบางหวันนะครับ
มันกระท่อมเล็กๆเลย
อ๋อเป็นกระท่อมเล็กๆนี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเดินชมรอบๆนะครับ นะ มีไอ้เบ็ดกล่องด้วยนะเพื่อนนี่ สามารถไปวางเบ็ดได้เลย
พี่ครับ
นี่ โอ้ ก็เพื่อนๆที่ชอบแนวบ้านต้นไม้หรือว่า บ้านกลางป่าอะไรประมาณนี้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเรามีเมนูเด็ดนะ
เด็ดแน่นอนว่าเป็นของภาคเหนือพี่หนุ่ม
นี่
ถือว่าเป็นแบบอะไรนะแบบ
ไอจิโร่
เขาเรียกว่าอะไร ของภาคเหนือเราอะอะไรนะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไร
ของดิบ
เดี๋ยว ได้เจอ
กินดิบๆใช่ไหมไม่ใช่มะม่วงนะ ถามมะม่วงดิบ
รับรองว่า จัดแบบดิบๆแน่นอนครับผมมีนะไม่ใช่ซ่าแตงกวานะ
โอเคมาเดี๋ยว ฮะ
ถ้าซ่าแตงกวานี่ดิบของจริงนะครับผม
ลุ้นเลยนะผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
ไป
ว้าว ตอนนี้ผมเอา เรือมาก่อนนะครับเพื่อนแล้วก็พี่เอกก็ตัดไม้มา ก็ผมก็พาเรือมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไม้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวไป รับพี่เอกนะครับรับน้องเบนซ์แล้วก็รับพานแฟงนะครับ เดี๋ยวขนของขนไม้ขนอะไรนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้ต่อกันนะครับ ก็พี่เอกฝาก พี่หนุ่มว่าให้มาวัดนะครับว่าตรงข้างหลังเนี่ย มันต้องตัดประมาณเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะกั้นตรงนี้ พี่เอกก็จะตัดไม้ไผ่จากตรงนู้นเลยนะครับจากบ้านพานเบนซ์เลยนะครับ รอบนี้มารับพานเบนซ์นะครับผมก็พี่เอกว่าเอาไม้ ไปทำหลังคาด้วยนะครับผม ครั้งก่อนนู้นก็เอาไปทำ ไอ้ที่ล้างจานอ่ะพานเบนซ์ เลยพี่เอกต้องขนไปอีกรอบหนึ่ง จะไปขนาบครับผม มาเดี๋ยวเรา ทยอย <laughs> นั่งดีเด้อ เอาละครับผม ตอนนี้ก็มารับพี่เอกนะครับพี่เอกยังตัดไม้ไม่เสร็จเลย พี่เอก
โคตร
ฮะเหลือเยอะเนาะ
เหนื่อย
อันนี้จะเอาไปทำอะไรนะ
ทำฝาพี่หนุ่ม
ทำฝากั้นห้อง
ครับผมฝากั้นห้อง
นี่
เนี่ย เราจะตัดเป็นป้อง
อันนี้ไม้นี่พี่เอกมันเป็นไม้ที่แบบ
ไม่ อันนี้ไม่สร้างป่าพี่หนุ่ม
ไม้สร้างป่า เขาก็จะออกเรื่อยๆใช่ไหม
ครับออกทุกปี
หน่ อเขาออกทุกปีเนาะ
ครับผม
ถ้าเราไม่ตัดเขาก็เป็นไง
มันมี แบบแห้งเลยหนุ่มให้มันออกดอกอ่ะ
ถ้าออกดอกก็จะแห้ง
แห้งไปทั้งกอเลย
แต่เราก็ต้องเอามาใช้สอยเนาะ
ใช่
คือป่าชุมชนเนาะตรงนี้เนาะ
ครับผม
ก็เป็นป่าชุมชนป่า เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับผม
ได้ครับผม
เนี่ยที่เราสร้างกันนะครับ เป็นกฐินบ้างเป็นอะไรบ้างเนาะ
ต่างหมู่บ้านก็มาต่างหมู่บ้านก็มาเอาพวก
อ๋อ
สังอะไรนะสังถั่วฝักยาวสังทำที่แบบปลูก
สังขัว
มะเขือเทศอย่างเงี้ยครับผมมีเยอะแยะพี่หนุ่ม
อ่าฮะ ก็คือมีรอยตัดอยู่เนาะ
ครับมี
ก็คือสามารถชุมชนในชุมชนนะครับ
โอ้มาได้หมดครับผม
ละแวกใกล้เคียงเรา
ใช่อำเภอเราเนี่ยมาได้หมดเลยต่างอำเภอก็มาได้
ก็มาตัดเอาไปใช้กันนะครับมันเป็นไม้ที่แบบ
ใช่ครับผม มันไม่มีไม้ใหญ่แล้วพี่หนุ่ม
ออกเรื่อยๆครับ
ไม้ใหญ่หายาก เพราะว่าเป็นป่าไผ่หมดเลย
ที่นี่เนาะเนี่ย
ไม้บงป่าไม้ซางป่าเป็นหมด
มันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะเพื่อนนะเนี่ย
ไผ่หนามเงี้ยพี่หนุ่ม
คือเขาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราไม่ตัดเขาก็มันก็จะแห้ง เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะแห้งถ้าไม่มีใครตัดไปแต่นี่มันเป็นไม้เล็กๆเนี่ย นี่ครับผม เราก็ต้องตัดไปใช้บ้างนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะออกขึ้นมาใหม่ นี่ เหมือนฝนจะตกด้วยพี่เอก ก็นี่ครับผมเป็นตัวอย่างของไม้ไผ่เนาะที่มันหมดอายุหมดสภาพ เขาก็จะล้มตายเองนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราไม่เอาไปใช้ก็มันก็จะพวกอย่างเงี้ย ดอกเขาจะออกแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ฉะนั้นเราต้อง แล้วแต่นะว่าเราจะไปใช้ทำเป็นซังอะไรก็ได้นะซังถั่วซัง มะแตงอะไรพวกนี้ครับเนี่ย ได้ครับผม เนี่ยเราก็ตัดไปบ้างเนาะเอาไปใช้สอยเล็กๆน้อยๆนะครับผม ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
ชวนน้องไกด์มาด้วย
ไกด์เขาเข้าเวียง ช่วงนี้เข้าเวียงบ่อย แล้วนี่ได้นะ
ไปโคเลย ไปโคเลย
โอเคแล้วลุยแล้วไปแล้วก็
ถ้าได้เอาขวาง
ฮะ
มันผมนั่งมาได้แน่
รายการที่ผมมีนั่งได้เลย
คือคุณคุยกับผมนั่งอยู่ได้
เนี่ยมุนเนี่ย มาเยอะไป
มีซีดแน่น่ะ
มีซิด
อ่างกระด้างอ่ะ
มามีซิดเจ้าหงกะ
ตกน้ำเลย นี่เลิกขึ้นมาได้
โอ้โห ตอนนี้ คลื่นมาด้วยครับผมแรงมาก
ตอนนี้เลยอ่ะ
ที่ไหน เรือ
เอาของโขนมาเจ็บปะ
เอาแล้วครับผมตอนนี้เราใกล้ถึงหมายแล้วนะครับเป็น เกาะกลางน้ำนะเพื่อนๆ คือตอนนี้เรา ก็วันนี้มีน้องเบนซ์กับน้องแฟรงค์นะครับช่องบางหวันก็มาอยู่กับเรา ก็ตอนนี้เขากำลังสร้างเป็นอะไรพี่เอกสร้างอะไรนะ
หาน
แฮนนะครับเอาไว้วางของอะไรนะครับ
โอ้ยสุดยอดครับผม
เอาแล้วครับผม สุดยอดเนาะ
สุดยอดครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าป่าแล้วครับผม
เรื่องประดิษฐ์ประดอยนี่น้องเบนนี่สุดยอดอยู่แล้วครับผม
โอ้โห เอาละฮะ พี่เอก ดูเพื่อนๆดู หนทางของเรา อย่างนี้ต้องจัดครัวซองอีกสักแพ็คนะ <laughs> โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ มาพบพับน้องเบนน้องแฟรงค์ทำ หานให้เรียบร้อยครับผมโอ้โห
เลยมาแล้ว
เลื่อยมา
จัดไป
แข็งแรงนะเนี่ย โอ้พี่เอกโปรเจกต์นี้สุดยอดเลยเนี่ย
เดี๋ยว รอผ่าไม้ใส่ครับเดี๋ยวว่าจะเสร็จสมบูรณ์
เนาะ อยู่ชิบคืนนะครับโอ้
ลองท้องก่อน
กามโยกถึงบ้านแหละ
นี่ สุดยอด เอาละพี่เอกก็มีโว้วันนี้เรามี ส้มตำอีกแล้วเพื่อนๆใครอยากจะรู้นะส้มตำสูตรพี่เอกเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวได้จัดส้มตำกัน
จัดส้มตำอีกรอบหนึ่งครับผม นี่ฮะโอ้ เดี๋ยวก็ตัดไม้ไผ่ใส่เนาะ เป็นชั้นวางได้เลยสามารถวางทุกอย่างนะครับผม นี่
วางใจได้ไหม
วางใจนี่ต้อง
หรือว่าดวงใจ
เอาละครับผมตอนนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม
พี่หนุ่มเล็ก
เราจะทำเป็นโครง
หน้าต่างเนาะ
ปิดนะครับเป็นที่ปิด
พี่หนุ่มเล็กให้หน่อย
เป็นฝาโอเคได้ครับผม เนี่ย
อ่ะ
เป๊ะเลยนะโอ้โหต่อ นี่ครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าเสร็จออกมาจะสวยไหมนะครับผม พี่เอกบอกว่ามาทาน มะละกอ ตำนะครับผม เป็นไงพี่เอก เครื่องเท่าเดิม อันนี้ตำเหมือนเดิมว่ะ ตำอะไร ทำไทย เป็นไงเนี่ย วันนี้
ไข่มะเขือเทศ
มึงให้เรา
ผิวได้เนียน
ขาวพี่เอกอะ มือโดนอะไรนะพี่เอกนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันโค้นเหรอ งอเจ็บอ่ะกินยายัง
ไม่กิน
จริงๆก็ต้องกินนะ มันโค้นอย่างเดียวเหรอ ไปจับอะไรมาไปอุ้มอะไรมาเปล่า
ไม่รู้อ่ะ เอาไม้มามั้ง
น้องแฟรงก์ก็ไม่กินนะครับผมเพื่อนคือ ตั้งแต่เด็กมาแล้วนะครับ คือไม่ชอบกินมะละกอ
ใช่
คือแพ้มะละกอนะครับ ก็เลยโอเค เราก็เลยกินสองคนเนาะตอนนี้เราเดี๋ยวเราทานส้มตำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะ ตีแตะนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะทำเป็นทึบหมดเลย อันนี้พี่เอกก็ผ่าได้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวรอผ่าเสร็จนี่ก็เราปรับปรุงข้างหลังนี้ด้วยเนาะเมื่อกี้พี่เอกก็ เนี่ยพัฒนาไปหน่อยนึง ครับให้มันโล่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราตีแตะ
กันยุงด้วยพี่หนุ่ม
ใช่แล้วตรงนี้เราก็จะทำประตูแบบเปิดได้นะสองด้านเลยครับผม นี่ครับผมของแท้มาแล้วครับ
ของดิบของจริง
เนี่ยของดิบของจริงวันนี้พี่เอกไม่ธรรมดาครับ โอ้โห เป็นการฉลอ
ดิบเมื่อกี้ไม่ไหวเนาะ
งเราแบบ
พี่หนุ่ม
เมื่อกี้มะละกอนี่แบบ เสียวท้องเลยเนี่ยตอนนี้
กี้มะละกอนี่ดิบพอไหม
นี่ครับผม เจอน้องแฟรงค์นะครับโอ้โห ก็เปิดร้านอยู่ที่ไหนน้องแฟรงค์
ร้านเช็ค
สันอ่างใช่ไหม
ใช่
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเช็คอินครับผม
เช็คอินนะครับเพื่อนๆโอ้มาทานได้
อ่าอยู่ อ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวครับ
นี่ เนี่ยที่อ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวร้านเช็คอินนะครับผม
ครับ
search เข้ามานะครับเจอแน่นอน นี่พ่อครัวหัวร้อน
โอ้โหร้อนเอามาตำเองเลย
<laughs> ดู โอ้โหการซอยก็รู้แล้วนะครับว่าเซียนของจริง นี่
ซอยหมูยอบ่อย
นี่ครับผมเพื่อนมาทานได้นะครับผมวิวสวยนะครับผม
อืม
ส่วนพี่เอกก็นี่ครับผม ก็จะผ่าเรื่อยๆนะพี่เอกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราตีหมดเลยนะพี่เอกเนาะพี่เอกไม่ต้องห่างใช่ไหม
ครับ ครับผม
เอาขนาด
เอาแบบชิดๆเลย
ฮะก็ไหนว่าประชิด
พี่หนุ่มเอาห่างก่อน
เอาห่างหน่อย ห่างว่าน่ะรู้ว่าจะเอาชิดเลย
มาชิดเดี๋ยวแค่หน่อยก็ได้แก
ฮะเอาชิดเลยอ่ะ
ชิดเดี๋ยวหน่อย
ให้ลมเข้าไม่ใช่เหรอ
อย่างนั้นก็ได้
ก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็พี่เอกบอกว่า อยากจะได้ชิดกว่านี้ จริงๆผมก็ชิดเลยนะ นี่ครับ
ถ้าชิดกว่านี้เจ็บอ่ะ
โอ้เนี่ย
เหมือนบ้านลุงแย้ม
จริงๆก็มองไม่เห็นพี่เอก
นะ
ไม่มีใครมองเห็นหรอกข้างในอ่ะ
นี่
มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นพี่เอกเลย
ผมมันห่างไว้หน่อยนึง
อ๋อชิดอีกหน่อยเนาะกลัวคนมาส่องนะครับผมเพื่อน
ใช่ตอนคืนเรามานอนอย่างเงี้ยพี่หนุ่ม
โอเคได้เดี๋ยวผมชิดอีกหน่อยนึง
เรามาแคมปิ้งอย่างเงี้ยเนาะ
กำลังลอง
เดี๋ยวมีคนมานอนมาจ้องดูเราทำไง
โอเค ตอนนี้น้องเบนซ์ก็เริ่มซอยตะไคร้นะครับผม นี่ ฝากด้วยเนาะฝาก subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
และ
นี่ครับ
สับตะไคร้
นี่สับตะไคร้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรา ก็วันนี้เป็นซ่านะครับเป็นซ่าเนื้อนะครับผมเมื่อกี้น้องแฟรงก์ก็ ซอยไปแล้วนะครับอันนี้เรายังไม่ต้มนะเดี๋ยวเราจะต้มหน่อยนึง ก็ฝากร้านด้วยนะครับน้องเบนซ์ชื่อร้านอะไรนะฮะ
ติดลมติดลม
ชื่อร้านติดลมครับอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาว
ครับติด ครับ search คำว่าติดลมอ่างเก็บน้ำห้วยมะนาวก็จะเจอนะครับผม
ใช่ แล้วก็
ก็
ร้านพานแฟงมีด้วย
เมื่อกี้ ใช่เมื่อกี้ร้านน้องแฟรงค์แนะนำไปแล้ว
อ๋อ
เช็คอินนะครับผม
ร้านเช็คอิน
ก็ใกล้ๆกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเมนูซ่าอะไรก็ได้นะครับใครอยากจะกินซ่าก็สั่งซ่านะครับ
ซื้อมาครับเดี๋ยวซ่าให้กิน
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เรานี่ น้องแฟรงค์ก็ ก่อไฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะต้ม เพี้ยนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเพี้ยโอ้โหแมลงตัวนี้แมลงวันก็
เอาเลยครับลงเลย
เอาลงเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะ ต้มกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทานกันแบบสนุกเลยนะครับ อันนี้พี่เอกก็ยังผ่าไม้อยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับก็จะผ่าเรื่อยๆนะพี่เอกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปตีแตะด้านนู้น เมื่อกี้ไอ้ปวกขึ้นนะเพื่อนเนี่ยปวกมันมากินไอ้เนี่ย พี่เอกก็พ่นยา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเชลไดรนะเพื่อนนะเนี่ย
โฆษณาเชียวได้แล้ว
เชลไดรเนี่ย ปลวกแมลง <laughs> เรียบร้อยหมดเลยนะครับเพื่อนๆสปอนเซอร์เข้าเลยนะสปอนเซอร์เชลไดรนะครับผมเพื่อน
เสื้อเหรอหนุ่ม
นี่ครับนี่คือการต้มน้ำเพียนะเพื่อนๆ ก็เป็นพวกตับพวกอะไรนี่เราจะต้มให้สุกนะ นี่ส่วนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะเนาะเครื่องใน
เครื่องใน สไบนาง
สบายนางเนาะตัวนี้ สบายนางเราก็จะซอยแบบนี้นะ โอ้เราต้องแข่งกับเวลาแล้วแข่งกับแมลงวันด้วยเนาะ
ใช่
แมลงวันนี่เขาไวนะบางครั้งเขาแบบ แป๊บเดียวเขาก็สามารถวางไข่ได้เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ
ไม่ถึง5 นาที
<laughs> ตอนนี้ก็เครื่องเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับผักไผ่หอมด่วน หอมตะไคร้บ้านไอ หอมหัวใหญ่บ้านเรานะครับผมนี่ อำเภอแม่วางชื่อเรื่องหอมหัวใหญ่ นี่ก็พี่เอกก็น่าจะ นี่เอาน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะยำกันแล้วนะครับผมเพื่อน เราก็จะทำงานไปด้วยนะนี่อันนี้ผมก็ จะทำหน้าต่างตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็จะตีแตะให้เต็มเลยนะครับผม นี่จะตีแตะตรงนี้ด้านหลังนี่จะไม่มีประตูนะครับไม่มีหน้าต่าง ก็ด้านหน้านี่ก็จะมีหน้าต่าง โอ้ นี่ก็นี่ครับมาช่วยกันแบบนี้ รวมกันนะครับ ส่วนน้องเบนซ์กับน้อง แฟรงค์นะครับก็ทำ ที่ทำอาหารที่วางชั้นวางอาหารให้เราโอ้นี่ใช้การได้จริงๆนะพี่เอกเนาะ นี่ก็พี่เอกก็วางแล้วนะครับผม นี่สุดยอดครับเพื่อน บรรยากาศครับ ก็ลองใช้บานพับก็พับได้แล้วนะครับ ก็นี่ฮะ นี่ก็พี่เอกกับน้องเบนซ์ก็เร่งข้างหลังนะครับนิดเดียวนะครับผม เราจะปิด ด้านหลังนี่หมดเลยนะครับ เล้าไก่นะ ยังไงพี่เอกวันนี้
ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆนะครับ
พยายามให้เสร็จนะครับผม
วันนี้คิดยังไงใส่เสื้อสีเขียวฮะ
เพราะว่าเป็นวันพุธครับ
อ๋อวันพุธสีเขียว
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
โอ้นัดน้องเบนซ์มาเลยนะใส่สีเขียวเหมือนกัน
วันนี้วันอังคาร
<laughs> โอ้โหเอาละครับผม เดี๋ยวเสร็จน่าจะเสร็จด้านหลังเนี่ยเราจะกินข้าวกันแล้วนะครับผม ก็นี่แมลงวันก็มาเยอะเลยละ ต้องรีบกินกันละ นี่ ไล่ยุงกันด้วยนะครับผม โอ้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง เปิดปิดหน้าต่างดูนะครับว่าจะใช้การได้หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่เอกลองปิด บานสวิงนะฮะ
นี่
เป็นไงมิดชิดแต่ต้องใส่บานพับนะพี่เอกอุ้ย
โอ้
<laughs> แต่ต้องใส่บานพับด้านในพี่เอกอันนี้ผมมัดไว้ก่อนคร่าวๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทำหน้าต่างเปิดหลายช่องหน่อยนะครับ
ใส่นั่นก็ได้พี่หนุ่มเล็กลวดอะ
อ๋อเลย
เล็กลวดพันไว้ก็ได้อะเอาหลวมๆหน่อยอะ
รวมๆเนาะโอเค เดี๋ยวจัดให้ครับ
เอาเล็กลวดนี่เลยเนี่ยเสียบนี่เลย
นี่ครับ
ถ้าเปิดอย่างเงี้ย
อ่ะเปิดแล้วครับลองเปิดดิ
เนี่ย
เนี่ยจริงๆมันต้องอย่างนั้นอ่ะเอาขึ้นมา
หาอะไร
เนี่ยเวลาที่พี่เอกมาอยู่ แคมป์เงี้ยพี่เอกก็เปิดขึ้นก็ สามารถแบบ โล่งๆได้หายใจแบบสะดวก เนี่ย หายใจสะดวกเลยเนี่ยโอ้ยดูแม่น้ำด้วย
นี่
โอ้ยตกปลาเพลินเลยเนี่ย
มีมิติครับว่ามีมิติ
ใครที่ไม่อยากตกปลาก็ มานอนเล่นเงี้ยชิวๆเนี่ย นี่ น้องแสงก็ ช่วยไอ้เพียวขี้โคให้ด้วยนะครับ
เกม
เดี๋ยวตัวนี้เริ่มดีขึ้นนะเยอะเลยเนี่ยเรา ตัดต้นไม้อะไรที่มันรกๆออกเนาะนี่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง น่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับ
มันต้องฝังเสา
เอาตามยกไปยกมาเนาะ
นี่ครับผม ก็จะเป็น แบบสุกๆนะครับ แล้วก็นุ่นก็เป็นดิบๆเลยนะครับผม นี่ สุดยอด นี่เดี๋ยวเราจะทานข้าวด้วยกันนะครับผมนี่ก็ โอ้ วันนี้ตามที่พี่เอกตั้งใจไว้เหมือนกันนะครับผมก็คือจะปิดประมาณข้างหลังให้หมดนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ก็ได้เท่านี้นะครับผม เหลือฝั่งนี้เนาะ
ไปเฮีย
มาเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวด้วยกันบนข้างบนว่าจะพอไหมเนาะ นี่เริ่มมืดแล้วนะครับผม ยามเย็นแล้วครับ ว้าวนี่ครับผมเป็นเมนูพิเศษเนาะวันนี้ เมนูต้อนรับน้องเบนซ์นะครับแล้วก็น้องแฟรงค์นะครับที่มีโอกาสมาช่วยสร้างตรงนี้นะครับแล้วก็พี่เอกว่าเลี้ยงส่งผมด้วยนะเพราะผมจะไปอยู่พร้าวนะครับผม ก็ตอนนี้เจ้าภาพก็ กำลังไปล้างมือนะครับผม
ยังไม่
เพราะว่ายางไม้เนี่ยแบบค่อนข้างที่จะติดมือมากดูมือเพื่อน
มา
ยางเนี่ยมันแบบล้างไม่ออกนะ เนี่ยมันเป็นยางเหลืองๆนะเพื่อน อ้าวพี่เอกจะขึ้นตรงไหนครับ
จัดเลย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 ครับ
ขึ้นตรงไหน
นู่นครับหน้าบ้านเลย
เอาเลยครับมาเดี๋ยวเราหยอกแล้วครับผม
เอาเลย
เป็นไงบ้างน้องเบนอร่อยไหมครับ
ขม
ขมเลยเนาะขมจำลอมเนาะ
ใช่มันต้องขมนะ
แมลงวัน น่ะแมลงวันก็มาแล้ว ขมเผ็ดนำเนาะ
ผมอร่อย
ของแท้ของแท้ต้องขมเผ็ดนำนี่ดูครับผม
สุดยอด
นี่ดู นี่น้องเบนก็กินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะ
มือมีแต่ข้าว
สุดยอดเลยครับ ก็เก็บภาพอีกหน่อยนึงนะครับผมเป็นไงพี่เอก เก็บบรรยากาศนิดหน่อยเดี๋ยว
แบมือให้ผมดูหน่อย
<laughs> เห็นแล้วนี่ <laughs> พี่เอกวางแผนวางยาผมนะครับมือพี่เอกเปื้อนเหรอ เปื้อนอยู่อ่ะ อ้าวพี่เอกไปตัดมาทำไมไม่โดน
ก็ล้างครับ
เอาล้างเหรอผมล้างไม่ออกอ่ะ
นี่
ล้างไปรอบ
ถูถูอ่ะ ถูถูออกแล้ว
นี่ครับผมพี่เอกลองทานให้ผมดูหน่อย ดิบนะดิบ
ขอแยก1 วันนะครับ
นี่ครับผม
นานๆได้กิน
เนี่ยคือกินดิบๆกันเลยนะ ทั้งเบนแบบสุกด้วยดิบด้วย ชุดซ่าเนาะ
หมด
หรือว่าชุดลาบ
สุดซ่าครับ
เขาเตรียมมาให้เลย ดูแต่ไม่มีผักเนาะ ถ้ามีผักนี่มันจะแหลมอ่ะ
โอ้ย กินเนื้อไปเอากับผักได้ไง
ไม่ใช่แมงบ้งใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมไม่เกรงใจแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากินกันนะครับผมขออนุญาตกินข้าวกันก่อนครับ ตอนนี้เราเคลียร์ของนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ได้มาในสัปดาห์นะครับ พี่เอกก็จะต้องไปทำงานในระหว่างสัปดาห์แล้วพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะต้องเก็บไม้ที่ผ่าไว้เนาะ
ใช่
รอบหน้าค่อยมาสร้างมาทำกันต่อนะครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาด เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับกันแล้วนะครับผมน้องเบนซ์ก็ นี่ล้างจานอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ก็เป็นน้ำอุปกรณ์อะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะขนขึ้นเรือแล้วก็ เราจะทยอยกันไป ก็พี่เอกก็จัดสรร อาหารให้ โอเคพี่เอกเรียบร้อยอิ่มเรียบร้อยจัด
ครับผมเราก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยหมดนะครับเนาะเดี๋ยวก็ให้น้องๆล้างจานนะครับ
<coughs>
เรียบร้อยสำหรับวันนี้เนาะ
อ่ะ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับผมที่เรามีความสุขกันทั้ง3ช่องนะครับหนุ่ม YNP แล้วก็น้องเบนซ์บางหวันนะครับแล้วก็น้องแฟงด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับ
XBM ด้วยครับผม อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราทั้ง3ช่องเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ XBM แล้วก็หนุ่ม YNP แล้วก็เบนซ์บางหวันแฟงบางหวันก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
นี่
ขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
คอมเมนต์ด้วยพี่คอมเมนต์ด้วย
อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผม
<laughs> อยากให้เราทำอะไรกันเนาะ
ใช่ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
พี่เอกก็จะพาน้องๆไปก่อนนะครับผมรอบนี้ ผมก็เปลี่ยนโชเฟอร์นะครับผม <laughs> ผมนี่ช้ามากกว่าจะมาถึงนี่เป็นชั่วโมงนะครับ <laughs> เขาบอกว่าเปลี่ยนโชเฟอร์นะครับ ตอนนี้พี่เอกก็ จะเป็นคนขับนะครับ <laughs> นี่ พี่เอกนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ สามคนก็จะออกไปจาก ที่สร้างที่พักนะครับ กลางเกาะกลางน้ำนะครับผม ไปกันแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอเคไวมาก
ร้อนเนาะ
ก็จะไปที่พักของน้องๆบางหวันกันนะครับผม ก็ไปคุยกันที่นู่นอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้พี่หนุ่ม
ครับผม
เอาไม้อันนี้ออกกันมาเนอะ
ฮะ
เอาไม้เนี่ย
<laughs> มันล้มอ่ะ
ลบมาว่า
นี่ครับผม
นะนี่นะ อ๋อเดินทางได้
โอ้ย บายบายครับผม
เนี่ยหมายเนี่ยพี่เอกบอกว่าแล้วมันอยู่ตรงนี้
นี่
FC ก็บอกว่า
ก็หลบเกิน
หาไม่เจอ
เนี่ยไม่มีใครเห็นหรอกครับผม
3 คนได้อยู่
นี่เป็นเกาะนะครับผมเพื่อน
ได้
ไปนู่น
ผมก็เคยมาแล้ว3 คนนะ
โอเคครับผม ก็ น้องเบนน้องชินอยู่ที่บ้านเหรอ
อยู่ที่นู้นรอ
อยู่ที่นี่ที่บ้านของเขาเหรอเนาะ
ครับ
โอเคครับผมเพื่อน นี่เราก็จะไปจากเกาะนะครับ โอ้ ตอนนี้ แดดเริ่มตกแล้วครับผม ไปกันเลย ก็หมายของเรานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับผมเกาะตรงนั้นนะนี่ เป็นเกาะนะครับเพื่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป บ้านน้องๆบางหวันกันนะครับผม ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ไกลกันนะพี่หนุ่มประมาณ100 เมตรมั้งถึงป่ะ พี่หนุ่ม
เป็นชั่วโมงครับพี่เอก <laughs> กว่าจะเดินทางไป100 เมตรชั่วโมง เอาพี่เอกมาทำอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เรามาอยู่ที่บ้านต้นไม้ของน้องบางหวันครับผม
โอเค เนาะก็เย็นละ
ใช่ครับเดี๋ยวก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วพี่หนุ่ม
เรามารวบรวมกัน เนี่ยกำลัง
วันนี้เพื่อนๆพี่หนุ่มก็จะได้ของขวัญกลับบ้านนะครับผมโดยหน่อไม้ซางป่านะครับ
ตั้งกล้องกันอยู่นะครับผมต้องไป นี่ โอ้โห ขอบคุณมากพี่เอก
แล้วก็ เห็ดโคนประมาณสัก15 ดอก
โอ้
พอได้ต้มยำแน่นอนครับผมเพื่อน
ย โอ้ย
อร่อยเด็ดแน่นอนเดี๋ยวได้ไปอยู่เอาไว้ที่รถพี่หนุ่ม
ก็เห็นพี่เอกกินก็น่ารับประทาน น้องเบนเนาะ
ใช่
น้องเบนไม่ได้ของฝากอะไรเลย
ก็ได้สร้าง
มีสร้างไงมาแล้ว
โอ้ได้สร้างกลับบ้าน โอ้ได้คนถุงเนาะ
โอเค
ใช่ครับ
นี่น้องแฟงดีใจเลยนะเยี่ยมมากครับผม
อร่อย
ขอบคุณมากที่มาร่วมทริปกันสนุกมากครับวันนี้
สุดยอด ใช่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ฝากกำลังช่วยพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม ลาไปก่อนนะครับผมกับบ้านน้องๆบางหวันครับ ติดตามชมได้นะครับ สวยงามมากนะพี่เนาะ
ครับผม
โอเค let's go บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ
วู้ฮู้